มาแล้วครับสำหรับจัมโบ้นี่ครับลังนี้จะเป็นลังที่สองนะครับตอนสุดท้ายแล้วนะลังที่สองตอนท้ายสำหรับปิดตาจัมโบ้รุ่นสองนะฮะของวัดนะครับงานกฐินนะครับ ส่วนใครจะลุ้นนะครับนี่ไปลุ้นได้เลยนะครับนะมีอยู่ประมาณ ไม่กี่องค์แล้วนะฮะแต่ผมอัปเดตเลขขึ้นให้ตอนนี้เลยนี่เลือกเลขเลือกที่ชอบได้เลยนะครับนะว่านะพี่ๆชอบรายการไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ มาส่วนนี้คือเป็นรายการที่ เราเปิดลังแล้วก็มาดูกันนะพี่นะว่าได้เนื้ออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมกันพี่นะครับเหลืออันนี้เหลือก็ประมาณนะฮะสามสิบได้นะอุ้ยโทษทีพี่ นะฮะเหลือประมาณสามสิบกับองค์ได้นะครับ พอเราเปิดนะสามตอนเหมือนเดิมพี่นะครับ <coughs> นะครับขออนุญาตเรียงแป๊บนึงนะพี่นะ นี่ฮะเปิดทั้งหมดเนี่ยฮะ นี่แถวเจ็ดได้สี่แถวนะครับแถวเจ็ดได้สี่แถว นะครับ นะทั้งหมดเกือบสามสิบองค์นะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราลุยกันครับนะเพราะเราเปิด อี พี กันก่อนนี้ไปอย่างละสามสิบกว่าองค์แล้วนะฮะสามสิบหกองค์สามสิบเจ็ด สามสิบห้าอะไรเงี้ยฮะตอนนี้ก็เหลือประมาณยี่สิบแปดองค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะพี่นะชอบใจกันไหนก็สามารถปิดเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ นี่ฮะสำหรับปิดตาจัมโบ้สองนะฮะ รุ่นแรกก็แรงนะครับนะหุ้มทองคำไป สามพัน แล้วนะครับรุ่นแรกนะครับรายการนี้เปิดมาพี่โอ้โห นะฮะรายการนี้เปิดมาครับ องค์แรกเลยนะครับ รายการนี้ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อเกสรนะฮะลงรักนะครับนี่เลขโค้ดนัมเบอร์พี่แปดศูนย์นะฮะนี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ชายนะครับต่อมาครับมาลุยกันต่อครับรายการที่สอง รายการที่สองเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะโอ้โห นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณอุดโค้ดนะฮะที่สะดือนะฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองครับพี่นะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะฮะต่อมากันติดต่อพี่นะฮะรายการที่สามนะ รายการที่สามครับโอ้โห เปิดออกมาเป็นหุ้มทองคำครับ รายการนี้เปิดมาหุ้มทองคำพี่รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากหุ้มทองคำครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบห้าครับนี่ฮะรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะเนื้อชั้นหมากหุ้มทองคำนะพี่รายการที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อมาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการที่สี่ฮะ รายการที่สี่เปิดมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาอุดมวลสารแน่นอนนะรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาอุดมวลสารแน่นอนครับปิดแผ่นทองครับโอ้โหเงาเงาสวยๆมีเลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดนะฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สี่นะฮะต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับโอ้โหรายการนี้ เปิดออกมาครับเป็นเนื้อ นะฮะผงพุทธคุณนะฮะโรยมุกสามกษัตริย์ที่เลขค้นเบอร์แปดสองฮะ เลขค้นเบอร์แปดสองพี่รายการนี้เอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะรายการที่ห้านะครับต่อมาครับรายการที่หกครับ ถ้าใครลุ้นลุ้นสามร้อยบาทนะพี่นะเลือกเลขได้เลยนะครับ มาฮะลุ้นที่หกครับ เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาพี่นะฮะเป็นเนื้อผงธูปกวนอูฮะ นี่ฮะ ผงธูปกวนอูครับตะกรุด เฮ้ยผงธูปกวนอู แป๊บนะ ผงธูปกวนอูนะครับ ทำผิวโบราณนะพี่นี่งานคลาสสิก นะผงธูปกวนอูทำผิวโบราณนะ เลขโค้ดนัมเบอร์พี่หนึ่งหกนะฮะนี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับต่อมาเป็นการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดมาครับโอ้โหรายการที่เป็นเนื้อใบลานนะฮะ เนื้อใบลานพุงเงินนะฮะ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อใบลานพุงเงินนะฮะ เลขค้นเบอร์พี่สองสามเนี่ย เลขค้นเบอร์สองสามนี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อใบลานพุงเงินนะฮะต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการถัดไปพี่เป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเปิดมาฮะ โอ้โหรายการนี้เนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำฮะ เนื้อชั้นหมากตะกรุดทองคำครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ครับวาเลนไทน์ฮะเนี่ยฮะวันแห่งความรักครับพี่นี่ฮะ โอ้โห รายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่ชายหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่นะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดมาครับโอ้โหอลามเลยพี่ อุ้ย เฮ้ยองค์นี้อลาม องค์นี้สวยจัด นะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงธูปกวนอูหุ้มทองคำนะฮะโอ้โห โอ้โหสวยจัด เลข code number นะพี่นะสี่เจ็ดนะครับ เลข code number สี่เจ็ดนะครับ นี่ฮะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ห้าเจ็ดหรือสี่เจ็ดนะพี่แป๊บหนึ่งนะ สวยจัดนะฮะ นะฮะห้าเจ็ดนะพี่โอ้โหรายการนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะรายการที่อ่าแปดรายการที่เก้านะฮะ นะฮะต่อมาครับเป็นองค์ที่สิบครับพี่นะฮะ นะครับนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเปิดมาครับเป็นเนื้อเกสรเนี่ยฮะ เนื้อเกสรครับพี่โอ้โหเนื้อเกสรตะกรุดทองคำครับพี่ โอ้โหโคตรสวยฮะรายการที่เรียกโค้ดเบอร์แปดสองครับนี่รายการนี้น้องขอเลยนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากันนะฮะต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบสามนะฮะ รายการที่สามเปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะฮะ เนื้อใบลานตะกรุดห้าดอกพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมพี่เลขโค้ดเบอร์แปดศูนย์เจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมครับพี่ นี่ฮะรายการนี้เนื้อใบลานนะครับนะรายการที่สิบสามนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับเปิดมาพี่ โอ้โห รายการนี้นะฮะเป็นเนื้อดำใบลานนะครับทำผิวโบราณครับ นี่ฮะ เลข code number พี่นะเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งนะฮะ เลข code number พี่ เจ็ดหนึ่งครับนี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นี่ฮะต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดโอ้โห รายการที่สิบห้าเลยครับผมบอกเลยนะฮะรุ่นนี้รุ่นละสามร้อยบาทบอกเลยพี่เอารุ่นเองมันๆนะฮะยังมีอยู่ให้นะครับสามสิบรุ่นนะครับ ส่วนรุ่นจินดามณีจะหมดแล้วเหลือสองสามรุ่นแล้วพี่เลขคนเบอร์หกศูนย์นะครับเนื้อเขียวมรกตหุ้มทองคำครับรายการที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาเดิมครับต่อมาพี่ชายครับรายการไปที่รายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกขออนุญาตเปิดพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะฮะตะกรุดเงินนะฮะเนื้อก้นคกนะกำไรข้อมือเงินครับเลข code number เก้าห้าพี่ในการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่สิบหกนะ นี่ฮะรายการที่สิบ เป็นไงพี่สิบสิบห้านะครับนี่ เนื้อก้นคกเลข code number เจ็ดหกอุดโค้ดนะครับนี่ฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปนะครับนะเป็นรายการที่สิบหกครับ โอ้โหรายการที่สิบหกครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลายฮะโรยผงมุกสามกษัตริย์ครับ เนื้อดำใบลานโรยผงมุกสามกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์เจ็ด ศูนย์หรือเจ็ดหกนะครับผมส่องให้ เลขคนเบอร์เจ็ดศูนย์พี่นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะพี่นะรายการถัดไปพี่รายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับเป็นเนื้อผงธูปนะฮะ ปิดพุงทองครับเนี่ยฮะ นี่ฮะเนื้อผงธูปปิดพุงทองนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่ สิบเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์แปดสามนะครับนี่ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่ รายการถัดไปครับรายการที่สิบแปดครับโอ้โห รายการที่สิบแปดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อ เขียวมรกตนะฮะโรยผงสามกษัตริย์ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับพี่นะรายการที่ สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดมาครับพี่โอ้โห รายการที่สิบเก้าเปิดมาครับ นี่ฮะ ไม่รู้นะโอ้โหสิบเก้า สิบเก้าเปิดออกมาครับเป็นเขียวมรกตทำผิวลายพี่เลขคนเบอร์สองห้านะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่นะสามร้อยบาทนะครับรายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบฮะ รายการยี่สิบเปิดมาครับโอ้โหเป็นเนื้อเกสรตะกรุดเงินห้าดอกฮะเนื้อเกสรตะกรุดเงินห้าดอกพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสี่ครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่นะครับต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดฮะ รายการยี่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเขียวมรกตทูโทนนะหน้าเกสรครับโอ้โห รายการนี้เนื้อทูโทนครับนะรายการนี้เรียกตะกรุดเงินห้าดอก นะขอแบ่งปันพี่น้องที่นะฮะ เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่นะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดนะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดลงมาที่เก้าพี่นะฮะนี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มาลุ้นกันต่อพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบสองฮะนี่ฮะ รายการยี่สิบสองครับเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อใบลานตะกรุดทองคำครับ นะฮะเนื้อใบลานตะกรุดทองคำครับนี่ฮะ โอ้โหสวยจัดเลขโค้ดเบอร์พี่สี่หนึ่งฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์สี่หนึ่งพี่นะรายการนี้นะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพี่นะการยี่สิบสองนะครับต่อมากันตุยต่อพี่รายการยี่สิบสามครับ รายการยี่สิบสามเปิดออกมาเป็นเนื้อเกสรนะฮะพุงเงินครับพี่ นะครับเนื้อเกสรพุงเงินครับพี่นี่ เลข code number พี่สี่สี่ครับรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสี่อ่ะไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามต่อมารายการยี่สิบสี่ครับ นะครับนะครับ รายการยี่สิบสี่เปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อใบลานนะฮะหุ้มทองคำครับพี่ นะฮะเลข code number พี่สองหกนะฮะรวมกันได้แปดพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทเช่นเดิมครับรายการนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทเช่นเดิมครับพี่นะรายการนี้นะครับ นะฮะ รายการยี่สิบสี่นะครับต่อมาครับรายการยี่สิบห้าเปิดออกมาครับ รายการยี่สิบห้าเปิดออกมาเป็นเนื้อเกสรโรยนะฮะโรยผงมวลสารครับเลข code number สามเก้านี่ฮะรายการนี้พี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่นะครับรายการยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ก็สวยฮะรายการนี้เป็นเนื้อเกสรลงรักครับ เนี่ยเนื้อเกสรลงรักนะครับนะรายการยี่สิบหกนะครับรายการนี้สามร้อยบาทเลข code number แปดสามนะครับสามร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการยี่สิบเจ็ดรองสุดท้ายครับพี่นะฮะรายการยี่สิบเจ็ดรองสุดท้ายเปิดออกมาเป็นเนื้อผงธูปนะอุด อุดโค้ดครับเลข code number เก้าแปดพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาพี่ชายครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สามสิบ รายการยี่สิบแปดครับนี่ รายการสุดท้ายครับเปิดออกมา โอ้โหรายการนี้นะฮะเปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณีฮะเป็นเนื้อจินดามณีตะกรุดข้อมือเงินครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเลข code number แปดหกครับรายการที่ยี่สิบแปดครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งประมาณนี้นะพี่ชายนะชอบถูกใจกันไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณใจอีกครั้งครับขอบคุณจากทุกทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ